เจมส์บอนด์เนี่ย ภาคนี้จะเป็นภาคสุดท้ายแล้วถูกไหมครับ ในชื่อว่า No Time to Die ก็มีประเด็นอะไรต่างๆ นานาออกมาเรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญก็คือหลายคนอยากจะรู้ครับว่าเจมส์บอนด์ภาคสุดท้ายที่มันเป็นภาคจบของตัวละครที่ daniel craig เล่นเนี่ย เขาจะสรุปบทสรุปลงไปตรงไหนนะครับ อันนี้เป็นจุดสำคัญมากครับ เพราะว่าในหนังเรื่อง 007 เซตนี้เนี่ย มีเหตุการณ์ต่างๆ นานาเกิดขึ้นแล้วทำให้เราตกใจเยอะแยะไปหมดครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวอย่างที่ผมคิดว่าเป็นเซอร์ไพรส์แล้วก็เป็น จะเรียกว่าหักมุมก็ว่าได้นะ ก็คือจูดี้เดนส์น่าจะตอน skyfall มั้ง โอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละคร M ผมนึกไม่ออกเลยนะว่าเคยเกิดขึ้นแบบนี้กับ M ตอนไหนบ้างอะฉะนั้นเราก็ต้องรอคอยครับว่าเราก็อยากรู้ครับว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะมีทีเด็ดอะไรเอามาใส่ในเจมส์บอนด์ภาคนี้ No Time to Die โจจิฟุกุนากะเป็นคนกำกับนะครับ ปัญหาก็คือเมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีของจากกองถ่ายหลุดออกมาครับ ประมูลขายอยู่ใน อีเบย์ แผ่นนี้ไม่ใช่ของจริงนะครับ แผ่นนี้เป็นของภาพยนตร์ในชุด Spectre นั่นก็คือเจมส์บอนด์ภาคที่แล้ว เขาเรียกว่า call sheet call sheet คืออะไร call sheet ก็คือตารางการทำงาน production นะครับ ว่าผู้กำกับแซมแมนเดสโปรดิวเซอร์เป็นใคร location ที่ไหนต้องมาถึงกี่โมง prop ต้องมีอะไรบ้างคือ เป็นกระดาษที่ทำให้ทุกคนจะได้รู้ว่าวันนี้เราจะถ่ายอะไรกันบ้าง ใครรับผิดชอบ แล้วก็มีนักแสดงคนไหนต้องถ่ายทำฉากไหนบ้างครับ เป็น call sheet เป็นเอกสารประจำกองถ่ายในฮอลลีวูดปกตินั่นแหละครับ ไอ้ที่ให้ดูอยู่เนี่ยเป็นของ Spectre เป็นของ 5 ปีที่แล้ว แต่ที่มันหลุดมาณวันนี้เนี่ย มันเป็นของ No Time to Die ครับ หลุดออกมาวางขายอยู่ใน อีเบย์ แน่เข้าใจว่าตอนนี้ทุกอย่างถูกเอาออกไปหมดแล้วนะครับ เพราะว่าใน call sheet เนี่ยมันมีรายละเอียดในการถ่ายทำฉากต่างๆ ที่อยู่ในตอนใต้ของอิตาลีครับ แล้วเป็น production อยู่ในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีคิวของนักแสดงหลายๆ คนนะครับ เราได้เห็นนักแสดงคือคนที่เขาได้เห็นเขาบอกว่ามันมีนักแสดงที่เราพร้อมจะตีความเป็นบทต่างๆ นานาได้มากมายครับ แล้วมันมีนักแสดงชื่อนักแสดงอยู่คนหนึ่ง ที่เขาตีความกันมาว่า อันนี้น่าจะเป็นตัวละครสำคัญ ที่จะเป็นหักมุมครั้งใหญ่ของหนังชุดเจมส์บอนด์เป็นอะไรหรือว่าเขาตีความว่าเป็นใครเนี่ย ผมจะไม่พูดออกมาก็แล้วกันนะครับ เพื่อกันความเสี่ยงที่มันจะสปอย แต่เมื่อข่าวลือแบบเนี้ยมันเป็นการลือแบบที่ว่าเป็นการลือที่มีการตีความจาก call sheet ของภาพยนตร์เรื่องเจมส์บอนด์ในภาค No Time to Die นะครับ ถึงแม้ว่ามันเป็นการตีความจากกระดาษแผ่นเดียวเนี่ย แต่ต้องบอกว่าสะเทือนครับ สะเทือนมาก เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาตีความกันออกมาเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องใหญ่โตของหนังชุดเจมส์บอนด์ไม่เคยมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในเจมส์บอนด์ภาคไหนเลย ไม่ว่าเจมส์บอนด์จะมีพฤติกรรมประมาณไหนไม่ว่าจะมีสาวบอนด์มากี่คนก็ตาม ทุกคนก็ตกอกตกใจครับว่าเอ้มันเป็นจริงไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันจะมีเหตุการณ์แบบที่ว่าเนี่ยจริงหรือไม่ไอการคาดเดาว่าตัวละครที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นใครเนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ มีการบอกมาเลยนะครับว่ามันอยู่ในซีนที่235คิวถ่ายฉากทำถ่ายทำที่โมนิพาเมเดลีนแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆนานามากมายครับรายละเอียดว่าใครจะเล่นเป็นแบบไหนแล้วคือฉากนั้นจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ทางแหล่งข่าววงในเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ครับว่า มีคนไปถามน่าจะเป็นคนในกองถ่ายครับว่า จริงไหมไอ้ call sheet ที่หลุดออกมาเนี่ย มันเป็นของจริงหรือเปล่าแหล่งข่าวที่เขาว่ากันว่าเป็นวงในคนนี้นะครับบอกว่าใช่ครับ มันคือของจริง แล้วไอ้สิ่งที่ทุกคนเดากันเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะว่าตัว daniel craig เองที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยอยากจะทำเรื่องนี้ออกมาให้คนดูทั้งประหลาดใจสนุกตื่นเต้นไปพร้อมๆกัน มุมมองของตัวละครเจมส์บอนด์ที่รับบทโดย daniel craig เนี่ยณปัจจุบันถ้าเทียบกับอายุก็ไม่ได้อายุน้อยๆแล้ว วิธีการมองกับสถานภาพบางอย่างของตัวละครนี้มันก็มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไป แต่นั่นที่ทุกคนเดากัน มันเป็นเพียงแค่ ผมจะขอใช้คำว่า ยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นออกมาครับ มีความจริงที่เกี่ยวกับเจมส์บอนด์อีกมากมายที่ไม่ถูกหลุดแล้วก็ไม่ถูกปล่อยและไม่ถูกคาดเดาออกมาเรียกได้ว่ายังไม่เคยออกมาจากปากใครเลยทั้งสิ้นนั่นแหละครับ ทำให้เราพอจะสบายใจได้นะครับว่าโอเคถึงแม้ไอ้ที่เขาเดากันเนี่ย มีการ confirm แล้วว่าจริง นั้นใครรู้ข่าวลือนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย confirm นะครับณจุดนี้มีทีมงานผมจะไม่ confirm เองณจุดนี้มีแหล่งข่าวของ No Time to Die ออกมา confirm ว่าไอ้นั่นน่ะของจริงและที่เดากันเนี่ย คุณเดาถูกจริงๆแต่ ไม่จบครับ ไม่จบ เพราะมันมีคนที่เขารู้สึกไม่ค่อยพอใจกับไอ้ข่าวลือที่เกิดขึ้น คนที่ไม่ค่อยพอใจกับข่าวลือที่เกิดขึ้นเนี่ยคือ คุณป้าคนนี้ครับ ผมจะไปรูปไปเร็วๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมี superimpose บางตัวที่ สปอยอยู่ได้ป้าเป็นใคร ป้าคือ คุณป้าคือสาวบอนด์คนเก่าครับอดีตสาวบอนด์วัย77ปีครับตอนนั้นเล่นกับโรเจอร์มัวร์ใน The Golden Gun นะฮะ แกชื่อว่าบริตเอ็กแลนด์ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับข่าวลือที่เกิดขึ้นครับว่าแกไม่ค่อยพอใจ กับเรื่องราวนี้ ไม่ค่อยพอใจถ้ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆมันเป็นการเปิดโลกใหม่อย่างสิ้นเชิงนะถ้าบอกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเนี่ย แฟนๆ007เนี่ยไม่ได้คิดถึงสิ่งนี้แน่นอน เสี่ยงมากเลยฮะถ้าเล่าไปต่อจากนี้ <laughs> ฉะนั้นถ้าใครคิดว่าอยากจะไปดูเจมส์บอนด์แบบสดใหม่นะครับ ผมจะบอกไว้ตรงนี้ว่าณปัจจุบันเนื่องด้วยว่าหนังมันเลื่อนมา ก็เลยทำให้มันมีข่าวคราวที่เกี่ยวกับเจมส์บอนด์เนี่ยหลุดออกมาเยอะครับ หลุดออกมาเรื่อยๆ แล้วหลายข่าวหลายประเด็นเนี่ยก็เริ่มจะถูก confirm ว่ามันเป็นเรื่องจริง หนังก็เริ่มถูก spoil มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ รอดูต่อไปครับว่าไอ้ข่าวลือที่ว่าจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือไม่ครับ ส่วนข่าวลือที่ว่าคืออะไร อยากรู้ไหมครับ อยากรู้ไหมลองคอมเมนต์เข้ามาสิ เอาคอมเมนต์ถ้ารู้แล้วอย่าคอมเมนต์ว่ามันเป็นอะไรนะฮะ แต่คอมเมนต์ว่าอยากรู้หรือไม่อยากรู้ ผมถามแบบนี้ดีกว่า คุณอยากรู้ก่อนไปดู หรือคุณอยากรู้ มันตอนไปดูดีกว่า ถึงจะสนุกกว่าบอกกันหน่อยครับ และนี่คือเรื่องราวของเจมส์บอนด์ 007 กับข่าวลือล่าสุดครับ <laughs> ตอนนี้ search ง่ายมากนะฮะ ผมจะบอกว่า search ง่ายมาก คือแกรกเดียวเจอเลย ถ้าเป็นข่าวอังกฤษยิ่งเป็นข่าวฝรั่งนะ แกรกเดียวเจอเลย คุณจะได้เห็นเลยว่า อะไรจะเกิดขึ้นในเจมส์บอนด์ภาคล่าสุดครับ คิดว่าไม่ spoil มากฮะอันนั้นน่ะ แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องใหญ่แบบโอ้โหเกิดแบบนี้เลยเหรอวะเกิดแบบนี้เลยเหรอ มันใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าเราต้องตีความแบบนี้ก่อนนะครับว่าเจมส์บอนด์ทุกคนที่เราดูกันมาเนี่ยมันไม่ใช่คนเดียวกันนะฮะ มันเป็นคนละคนมันเป็นแค่โค้ดเนาะมันก็มีคนมันก็มีสายลับแต่ละคนที่มารับโค้ดเป็น 007 เนี่ย ที่บอกว่าพอเดาได้เนี่ยจริงๆเหรอเนี่ยเริ่มมีการบลัฟกันนะฮะ <laughs> มาเชอร์ฮาร่าอาลีเราได้เห็นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าแกจะมาแสดงเป็นเบลดแล้วเราก็ไม่ได้เห็นอะไรอีกเลยครับ เพราะว่าเราติดภาพแกอยู่ใน Green Book ที่แกเล่นเปียโนเป็นดร.ดอนเชอร์รี่แล้วเราก็รู้สึกว่าฮะเบลดฮะมันจะเป็นยังไงจริงแกเล่นแอคชั่นนะครับแกเล่นในพวก Predator ด้วยแต่ผมจำไม่ผิดนะมีรูปแล้วครับแล้วผมว่าเป็นรูปที่ประหลาด มันดูแบบฮะ ยิ้มยิ้ม <laughs> ยิ้มยิ้มรอดูครับว่าเบลดคนใหม่นี้จะออกมาเป็นอย่างไรครับ ไปต่อที่ Jurassic World ภาคที่ 3 นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะว่าทางโปรดิวเซอร์ผู้กำกับครับแฟรงค์มาเชลออกมาพูดถึง Jurassic World ภาคที่ 3 นะครับ บอกว่าอันนี้เขาเคยพูดมาพักหนึ่งแล้วว่าไดโนเสาร์ขึ้นฝั่งแล้วคุณเห็นใช่ไหม ฉะนั้นพวกเขาจะอยู่ตรงนั้นอีกสักพักหนึ่ง แล้วก็ Jurassic World 3 เนี่ยจะเป็นการ เริ่มต้นยุคใหม่ ของหนัง Jurassic Park Jurassic Park เซตแรกก็คือเรื่องที่เกิดที่เกาะใช่ไหมครับ Jurassic World ก็คือเหตุการณ์หลังจากนั้นหลังจากที่เปิดเป็นสวนสนุกอย่างเป็นทางการมีคนไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วแล้วสวนแตก แล้วก็กลายมาเป็นหนังอีก3ภาคแล้ว ไดโนเสาร์มาอยู่บนโลกเดี๋ยวก็จะมีต่อครับเขาไม่ยอมหยุดแค่นั้นหรอกครับอ้าวรอดูต่อไปครับว่า Jurassic World เขาจะไปทางไหนต่อนะครับแต่ว่าเขาถึงบอกไงครับว่าหนังภาคที่3จะเป็นภาคที่สำคัญนะครับสำคัญแบบจะเปิดจักรวาลต่อไปอย่างไรนะครับอ้าวรอดูน่าสนใจครับ